สวัสดีทุกคน ไปเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาจัดของกันเนาะที่เราไปเสีย มาหนูก็แบบจัดแบบเล็กๆน้อยๆแต่ไม่เยอะมาก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนมเนาะเดี๋ยวเรามาตัดแชร์กันเลยก่อนอื่นก็วางเรียงเนาะให้ครบกันเนาะ เดี๋ยวเราวางเรียงก่อนเลย มาม่าอันนี้มาม่าของเราเองเราชอบแบบต้มยำกุ้งมากเลยนะ อันนี้ก็คาโบนาร่ามาม่าคาโบนาร่าของเรานะจ๊ะ อันนี้ก็นมเปรี้ยวของเรา อันนี้ก็สแน็คแจ็คของเราเอ๊ะยังไม่หมดนี่ มีอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ย มัน มีต่อ EP 2ไหมก็คืออันนี้เป็นคลิปยาวนะจ๊ะลืมบอกไปขอตัวไปหยิบของก่อนนี่นะทุกคนคือของเยอะมากเดี๋ยวเราสไลด์ไปกันโอ้ย หนักมากเลยอะ ก็จะมีเป็นอันนี้เนอะอันนี้ชาช่องฟรี มันเหนื่อยมากเลยนะอันนี้ฉีกเลยไหมอ่ะเดี๋ยวค่อยฉีกหรอก อันนี้เดี๋ยวเรามาแกะกัน แกะแบบสไตล์เดีย แกะยากมากเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแกะออกแล้ว ก็แกะยากหน่อยโหเสร็จแล้วแล้วก็ช่องฟิตเนาะรหัสก็ไม่บอกหรอก ช่องฟิตโล่งมาก ถึงเวลาจัดของเรา ว่าแบบไม่อยากให้มันโล่งไง คือเราเป็นคนแบบไม่ชอบให้มันโล่งตลอดเวลา มันต้อง ของมันต้องเละ มาหมาจัดพันนี้ใช่ไหม เอาอันนี้ไปเลี้ยงใช่ไหมหมา อะไรอะหมาไม่ตอบอ่ะ เราจะผิด เออไม่ใช่มัน เราจัดไม่สวยเลยอ่ะจะจัดในถุง เขา วางไปเถอะนี่วางเรียงไปเลย วางเรียงแต่ละชั้นอ่ะ อันนี้หรอให้มันเท่าๆกันอ่ะ แล้วก็1 2 4 6 2 4นี่ไงเท่ากันเลยทุกคนนี่คือ step นี่อันคือ step หมดแล้วอ้าวหนึ่งอันหนึ่งอันก็ ไม่เป็นไงคน แล้วก็อันนี้หนึ่ง อันนี้สองก็ เดี๋ยวเรา แบบตั้งกล้องตรงไหนมีกล่องนี้ตั้งกล้องเฮ้ยเป็นของตั้งกล้องที่ดีมากฉีกเลยแม่หมา นี่นะทุกคนเราก็จะมาฉีกกัน เทมามันออกมาว้าวเยอะมากเฮ้ยทุกคนมีโค้ดอันนี้ด้วยนะอะไรไม่รู้ก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวก็ฉีกอีกอันหนึ่ง เหมือนกล่องจุ่มเลยเนาะ แต่มันไม่ใช่กล่องจุ่มมันคือกล่องของกิน ทุกคนมันเป็นภูเขาแล้วและอันนี้ก็มีอีกแล้ว เดี๋ยว เอามาแช่ตรงนี้กันก็ วางไปเลยอ่ะ อุ้ยหรือวางข้างบนวางข้างบนเลย วางข้างบนเนาะในทีไม่ต้องหรอก วางข้างบนเนาะก็แบบเก็บไปเยอะๆก่อนเก็บมาแล้วก็ วางใส่เข้าไปเลยแบบน่ารักน่ารักสไตล์เราก็คือแบบ นี่ คือแบบเยอะมาก ในตอนนี้ หมดทุกอัน เย่เสร็จแล้วอันนี้ก็เสร็จไปอีกอัน เอ้า หาย ทุกคน ของหาย เดี๋ยวเราเอาวางไว้นี่ ชืบอ่ะ ชืบอ่ะ อ่ะเดี๋ยวปิดตู้แป๊บเดี๋ยวของยังไม่เสร็จหรอกแล้วก็ วางอันนี้ไว้โอ้ มันช่าง วางมั่ว อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยววิ่งก่อน เอายำยำตกเอายังไม่หมดเลยยังกินไม่หมดเลย เราเอาไปขำนี้ ตะกร้าดำนู่ ของหนูหมดยัง อ๋อหมดแล้วนี่เดี๋ยวเรามาเชตู้กันโอ้เจ็บเลียอย่าแกล้งพี่ เดี๋ยวมาตั้งกัน นี่เดี๋ยวเรามาแกะกัน เดี๋ยวเราจะมาใช้อันนี้หนู เราไม่มีขาตั้งเลยตรงนี้อะเนี่ยมันเป็นพันนี้แล้วมันตั้งยังไงเอานี้ตั้งเหรอ เดี๋ยวเรามาฉีกก่อนนะ นะคะทุกคนว่าน่ากินไหมเดี๋ยวเรามาฉีกต่อนะ เออ เอาฮึบเอาบึดเออฮึบ
เดี๋ยวให้หน่อย
แล้วก็อันอีกอันที่สอง เดี๋ยวเราจะเรียงแบบสวยๆของเรา เรียงแบบไม่มีใครกล้าเรียงใช่แบบ
มามา
โอ๊ยฉีกกว่าจะออกอุ๊ยอันนี้แบบป่องบุ๋งนิดหน่อย
ได้ไหม ปาดินูเรียกกับไปเบอร์อะไรไหม
แล้วก็หยิบมาจากน้องขโมย เรามาเป็นเด็กขโมยเพื่อ เดี๋ยวอีกอันหนึ่งก็จะเป็นรสนี้คือ รสอะไร
ไปน้อง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอตัดไปตอนที่เสร็จเลย นี่ทุกคนเราเรียงไป นี่ก็แบบเรียงแบบ น้อยแล้วเราจะเอานี้มาเติมแต่เราจะ ขี้เกียจนิดหน่อยนะทุกคนแบบอันนี้ อ่ะก็เอาไปแช่ตู้กันเลยอ้าวระวังตกระวังตก แช่ช่องนมเปรี้ยว เอาอันนี้ออกหลบก่อน อะชืบแต่เราก็มาแช่แบบสีม่วงจะอยู่ตรงนี้ อยากคงขยับไปหน่อย อ่ะม่วง ม่วง ม่วงจงม่วง นี่สีอะไรทุกคนว่าอ่ะ อบุตะ นี่เราก็จัดเสร็จแล้วก็จะแบบแถวสองอันนี้ยาวสุดเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เรียงทำไมมันจุกหยุ่ยอะสีแดง สีแดงน้อยสุดอันนี้เยอะสุดเท่ากันสีแดงน้อยสุดทำไมอันที่น้อยสุดมันต้องอร่อยสุดด้วยอะคลิปนี้รีวิวของกินก็จบไปที่เท่านี้นะบ๊ายบาย
เรื่องนี้
จบเร็ว ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ แบ อาจือ